สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ข่าวสารการบ้านการเมืองวันนี้นะครับ ร้อนแรงสุดๆนะครับ หลังจากที่ เพื่อไทยได้หารือกับพรรคก้าวไกลนะครับ ว่าจะเดินต่อไปยังไงนะวันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าเพื่อไทยนั้น ได้แยกทางกับก้าวไกลเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราไปฟังนะครับคำแถลงการสั้นๆนะครับของคุณ ชัยธวัฒน์ ตุลาธนนะครับ ว่ามีการพูดถึงพรรคเพื่อไทยนะ ในการ ที่จะโหวตให้นะในวันที่ 4 สิงหานี้ไว้ว่าอย่างไรนะครับ เราไปรับฟังกันครับ
แกนนำของพรรคเพื่อไทยบางท่าน ยังได้แสดงความ กังวลใจด้วยซ้ำ ว่าหากพรรคก้าวไกล จะโหวตให้ กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย อาจจะทำให้สว ไม่ไว้วางใจ พรรคเพื่อไทยได้ เพราะอาจจะไปกังวลว่า ถ้าพรรคก้าวไกลไปโหวตให้พรรคเพื่อไทย เดี๋ยวหลังจากที่เลือกนายกรัฐมนตรีเสร็จแล้ว นะครับ พรรคเพื่อไทยจะดึงพรรคก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลอีก